สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อน เอฟ ซี โชคดี ชาแนล นะครับ วันนี้ก็แอดแวะมาตลาดนะครับ ก็เป็นประจำนะครับ แวะมาธนาคารนะครับ เดี๋ยวเรามาสอบถาม ยายน้อยกันว่าวันนี้แกฝันได้อะไรมั่ง ยายน้อย เลขอะไรมาแรงช่วงนี้
ฮะ
เลขอะไรมาแรงคนมาหาเลขอะไร
เลขมาแรกก็ หกห้าเลยเนาะเลขพศ
อ๋อพศหกห้าอืม แล้วฝันไหมวันเนี้ย
ฝันฝันว่าได้ขึ้นไปนอนอยู่บ้านหลังนี้เนี่ย
อืม
เออนี่หลังค่าน้ำนมอยู่มันหลานมันง่วงนอนแล้วทำไมถึงไปขึ้นบ้านเขา
อ๋อ บ้านไม่รู้จักกัน
บ้านก็ไม่เคยไปขึ้นของเขา
เออ
รู้แต่ว่าไปซื้อแต่นมกินนะ
อ๋อ
ซื้อแต่นมกินแต่ไม่เคยว่าจะไปขึ้นบ้านเขานะ
อ๋อ
ขึ้นไปนอนอยู่ข้างบนเลย
อ๋อ
เลขที่สามเก้าหนึ่งเนี่ยแหละ
อืม งวดที่แล้วได้เท่าไหร่
ได้ห้าร้อย
โอ้โหห้าร้อย เสียงอาจจะไม่ค่อยได้ยินนะครับเพื่อน
เออ
เอฟ ซี เพราะว่าใส่แมสเนาะ
เออได้ห้าร้อยงวดที่แล้ว
โอ้ห้าร้อยเลย
หกหกแปด
หกแปดได้ห้าร้อย
จ้ะ
งวดนี้จะกะจะเล่นตัวไหน
ฮะ กะจะเล่นเก้าหนึ่งหนึ่งเก้า
อืม โควิดจะมาอีกบอก
ไม่รู้เหมือนกัน
มารอบห้าเลยนะ
เออ ก็ฝันอย่างนี้ก็ซื้ออย่างนี้เลย
อืม อืม และปกตินี่เคยเคยไปไหมในบ้านหลังนี้เคยขึ้นไหม
ไม่ ไม่เคยขึ้นสักที
เดี๋ยวไปหายายอ้วนก่อน
เออไปหา
ยายอ้วน
หน้า
ยายอ้วนใส่เลขนี้บอ
มี
เลขวันหนึ่งใส่เบิ้งแน่
เลข
ไผฝันไผฝันน่ะเลขวันหนึ่ง
เลขสามเก้า
เออ
บ้านเลขที่บ้านฉันนั่น
เอ้า
สามเก้าจะขึ้นใหม่
จะขึ้นใหม่
จ้ะ
ฝันอยู่บ่ฝันเห็นบ่
ฝันได้อุ้มเด็กน้อย
เด็กน้อยบ่แม่นหนึ่งเจ็ดบ่เจ้าเคยฝันว่า
หนึ่งเจ็ดก็ซื้อแล้ว
อืม
อืม
บ่
อืม
โอ้ สามเก้าเนาะ
จ้า
คือเลขตรงกันเนาะ
สามเก้ากับหนึ่งเจ็ด
อืม
ฝันดีฝันดี
ฝันว่าจังไหน
ฝันว่าได้ขึ้นบ้านใหม่
บ้านหลังนี้บ่
ครับ
บ้านเลขที่หยัง
สามสิบเก้า
สามสิบเก้า
จะขึ้นวันที่ยี่สิบเอ็ด
อ๋อแต่ฝันก่อนแม่นบ่
เออ
อ๋อจะขึ้นวันที่ยี่สิบเอ็ดเพื่อน เอฟ ซี มาฝันก่อนว่าขึ้นบ้านอืม
เลขไม่ได้เลย
ถ้าถ้าเกิดงวดนี้เข้าอีกยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดกับสามเก้าเนี่ยโอ้สุดยอดเนาะ ไม่แน่นะ
อ๋อ
เพราะมันเข้ามาสองงวดละ
อ๋อเข้ามาสองงวดแล้วอืม หมานตลอดเนาะ
แอดเป็นมวยคนนากลงเลย
เออถ่ายสดๆนะครับเพื่อน เอฟ ซี ครับ
เอฟ ซีมาหาทายเลขอะไรจ๊ะ
เดี๋ยวน้อยก็ อืม
เอ้ยบ้านเลขที่ให้กับสามเก้าเราด้วยเจ้า
อ้าว
บ้านเลขที่เขาก็สามเก้า
ฝันว่ายังไงพี่
ขอสัมภาษณ์หน่อย
ไม่ได้ฝันหรอกก็มาเจอกันเขากับบ้านเลขที่สามเก้าเหมือนกัน
อ้าวเหรอโอ้
หนึ่งสามเก้าของผม
เดี๋ยวเราจะข้ามไปดูบ้านเลขที่นะครับเป็น เอฟ ซี อ๋อนี่เหรอ เฮียน้อยแกเป็นคนฝันแม่นนะครับ เสียงไม่ชัดนะครับเพราะใส่แมส และแกถูกหวยบ่อยด้วย อ่าแล้วก็ผอผอนะ ฝันว่าขึ้นบ้านใหม่ จริงๆขึ้นวันที่ยี่สิบเอ็ดเนาะ อ๋อก็สามสิบเก้าเหรอ ลองเก็บไปพิจารณานะครับเพื่อน เอฟ ซี ครับ อ่ะ วันนี้ก็ วันนี้คงต้องจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ